ค่ะพี่คะขอลุคคุณแม่แฮร์รี่ในงบหลักสิบหลักร้อยหน่อยค่ะให้ค่ะสาวเริ่มจากใช้
จัด เริ่ม
BB ซองดำนามิ เราใช้เบอร์ 02 รองพื้นซองที่เหมาะกับมือใหม่เลย
ลอง
ใช้มือเกลี่ยหรือฟองน้ำเกลี่ยก็สวย ต่อด้วยปัดคิ้วให้ตั้งฟู งานตาแก้มปากฉ่ำๆตรงนี้เลย ลิปชายมีหรือที่เขาเรียกกันว่านามิลิปปากกระจก เป็นลิปซองที่ให้ปากฉ่ำวาวแบบกระจกเลยมีด้วยกันสี่สี
เขา
เราสวอตให้ดูทั้งสี่สีก่อนเลยนะ เป็นลิปกลอส tint ที่เนื้อฉ่ำๆวาวๆแต่ติดทนมากท้ายคลิปจะสวอตลงปากให้ดูทุกสีเลย
แต่
ตอนนี้ขอหยิบเบอร์ 503 มาใช้ก่อนนะ ก็จะลงไปเลยที่แก้มและตาแบบนี้ แต้มตรงจมูกด้วยเพื่อให้ลุคนี้ดูหนาวขึ้น ปัดขนตาเล็กน้อยแล้วทาลิปต่อเลย ใช้ลิปชายมีเบอร์ 503 เหมือนเดิม วิธีทากลอสที่ถูกต้องต้องไม่เม้มปากค่ะสาว ก็จะได้ปากที่สีชัดและฉ่ำวาวแบบนี้เลยจบด้วยการเติมกะเล็กน้อยให้ความโป๊ะเป็นศูนย์ต้องมีเก้ากาแฟแบบนี้ด้วย
ปิด เพื่อ
finish look ค่ะ ลุคนี้คือบอกเลยว่างบไม่เกิน 300 ลิปชายมีสี 503 คือต้องมีเลยสีเป๊ะมากส่วนถ้าใครอยากได้สีอื่นมาค่ะสวอตทุกสีให้ดูแบบชัดๆเริ่มที่เบอร์
เลิก
501 เชอรี่มีโทนแดงเชอรี่ที่ทาแล้วขับผิวมากฉ่ำวาวทาแล้วดูปากอวบอิ่มขึ้นแบบนี้เลย
เนื้อ
ต่อที่เบอร์ 502 คอรัลมีโทนส้มอิฐที่เหมาะกับผิว
เป็น
warm tone มาก เห็นเม็ดสีชัดแบบนี้แต่ทาแล้วไม่หนักปากเลยนะ ต่อที่เบอร์ 503 ฮาร์ทมีโทนชมพูกลีบบัวที่ทาออกมาแล้วสีสวยผู้ดีมาก สีสุดท้าย 504 พีชมีโทนส้มพีชที่ทาแล้วหน้าดูสดใสขึ้นเลยเนี่ยทาครบ4สีแล้วแต่ปากไม่ดูแห้งเลยนามีเขาอัดสารบำรุงมาจัดแน่นมากไฮยาลูรอน
สี เลย ทาง
8 โมเลกุลและออร์แกนิกอะโวคาโดออยล์ทาเลยได้ปากที่ชุ่มชื้นสุขภาพดีสีสวยชัดแถมติดทนมากรีบไปตามๆกันได้ที่
หลัง รีบ
71 หรือช่องทางออนไลน์ของนามิเลย